นะคะ แล้วก็ทำความเคารพนะคะ หลังจากนั้นเพลงก็จะบรรเลงขึ้นนะคะ แล้วค่อยทำการแสดงนะคะ นี่ขอนัดหมายเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับเหล่านางรำสวยๆงามๆนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ยังไม่ได้พายเรือเลย
ยังไม่พายเรือเลยอ่ะ เอาใหม่ป่ะ เอาใหม่ป่ะใช่ป่ะ พายเรือพายเรือ
รวมถ่ายภาพ ในช่วงที่ขบวนนางรำคุณครูครับซึ่งในวันนี้นะคะซึ่งหลายท่านก็ได้ เตรียมตัวตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะไม่ว่าจะได้ ไม่ทราบว่าได้กินข้าวกันหรือยังน้องที่จะคนนี้นะคะนางรำนะคะจากกลุ่มสตรีอำเภอท่าตูมของพวกเรานั่นเองนะคะซึ่งจำนวนนางรำทั้งหมด 200 ชีวิตเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะ ทุกๆปีที่ความร่วมมือจากกลุ่มสตรีของชาวอำเภอท่าตูมนะคะให้ ความร่วมมือนะครับในเรื่องของการ ซ้อม รำนะคะจริงๆแล้ว ใช้เวลาในการซ้อมด้วยจิตวิญญาณความ พร้อมงานความเป็นกลุ่มสตรีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งต้องขอบพระคุณไปยังกลุ่มสตรีของอำเภอท่าตูมของพวกเราเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะคะทั้งหมด 200 ชีวิตเลยครับ
ทุกงานนางรำจากก็ได้ไปร่วมแสดง และก็สร้างความสนุกสนานสร้างความสวยงามให้กับในทุกๆกิจกรรมนะครับ และยิ่งด้วยในวันนี้นะครับ งานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ท่านก็ได้ให้ความร่วมมือมาร่วมรำต้อนรับท่านประธานในพิธีนะครับ วันนี้บรรยากาศถือว่าครับความสวยงามของนางรำก็ยังรอชมและให้กำลังใจสำหรับนางรำพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายนะครับของอำเภอท่าตูมของเราและลูกหลานอำเภอท่าตูมนะครับ จะได้สืบทอดกิจกรรมนี้กันต่อไปครับ
เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นสิ่งที่และจุดประสงค์ที่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าตูมนะคะ อยากจะสืบทอดโบราณนะคะ อยากจะให้ลูกหลานของชาวอำเภอท่าตูมเนี่ยได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมการแสดงของเหล่านางรำนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนและสรรสร้างนะคะนายกเทศมนตรีตำบลท่าตูมค่ะอำนวยการผลิตนะคะการสร้างและอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับนางรำได้รังสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้นะคะ เพื่ออวดให้กับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ทุกๆท่านได้รับชมในลำดับต่อไปนะคะ
ครับในเที่ยวนะครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับชาวเป็นเกียรติในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ของงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการเตรียมความพร้อมนะครับการแสดงรวมถึงการต่างๆนะครับ และตอนนี้ในวันของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เคลื่อนขบวนนะครับ เริ่มต้นจากลานกำพงสวายมาน้ำมูลแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยในทุกๆขบวนแล้วนะครับ ก็คงจะได้ร่วมให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับ ขบวนต่างๆ รูปแบบต่างๆ วิถีชีวิตต่างๆ ของแต่ละตำบลในช่วงการชมงานนะครับ
ค่ะและในช่วงเช้าก่อนหน้านี้
ปีนะครับ ซึ่งในปีที่แล้วนะครับก็ไม่ได้จัดเนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของน้ำในปีนี้ถือว่าน้ำสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความพร้อม
คนเยอะมากท่านผู้ชมพี่น้องมา หนาแน่นมากทีเดียวท่านผู้ชมโอ้ดูสิ
แล้วก็ถือว่าเป็นสนามที่สวยปีนี้สืบทอดไปนะครับโดยความพร้อมเพรียงแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของในทุกๆคนในอำเภอท่าตูมและ
บรรยากาศ สวยงาม อลังการมากเลยดูสิ
เตรียมความพร้อมนะคะ
โอ้ขบวนแต่ละขบวน
ก่อนที่จะถึงพิธีเปิดนะคะ
อลังการยิ่งใหญ่มากท่านผู้ชมดูสิ
ก็ขอ เชิญชวนทุกท่านนะคะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ
ก็จัด ขบวนรถ
อยากนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ประดับประดาไปด้วย
ได้ดูแลความสะอาดนะคะสำหรับตรงนี้ด้วยนะคะ
ดอกไม้พืช ผลไม้ผลผัก
ดูแลความสะอาดเรื่องขยะต่างๆนะคะ
สด
คนละมือนะคะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะ
บรรยากาศสวยงามทีเดียว
ก่อนที่จะถึงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
โอ้แต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะ
ตลอดระยะเวลานะครับ2วันนี้นะครับ
จัดตกแต่งด้วย
วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับณลำน้ำมูลแห่งนี้ก็จะมีการแข่งขันเรือยาวนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีในหลายจังหหวัดก็มีการจัด
ภูมิปัญญาของชุมชนมีผลไม้สด มีพืชผักสด
กิจกรรมจัดประเพณีนี้นะครับและท่าตูมของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับก็ท่านได้ร่วม
ประดับประดาอย่างสวยงามท่านผู้ชมอลังการอย่างยิ่งทีเดียว เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ชมและก็เชียร์ในตลอดการแข่งขันจนถึงพิธีปิดในวันพรุ่ง่นี้เลยนะครับ
โอ้ประดับประดารถแห
และนอกจากนี้นะครับในกิจกรรมต่างๆที่
ตกแต่งมาสวยงามมากมาย
อยู่ในบริเวณพิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ใครมีความสามารถ
จากหน่วยงานนะครับ มาร่วมนำเสนอแสดงท่านได้ร่วมช็อป
จัดได้อย่างไร มีเทคนิคการจัดมีการนำผ้ามาประยุกต์
ร่วม อุดหนุนและก็ให้กำลังใจในแต่ละสนามนะครับ
โอ้ยสวยงามทุกคันเลยท่านผู้ชม
ในส่วนตรงนี้
ดูสิแต่ละ
มี ความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมของเรานะคะซึ่งเป็นวิทยาลัยการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะวันนี้มาร่วมนะคะ
คันแต่ละ ตำบลเนาะ ดูบรรยากาศ ท่านผู้ชมดูสิ มี รูปแบบ
โชว์แสดงผลงานนะคะ
จัดอย่างไรนำเสนอ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนเทศบาลท่าตูมถือว่าเป็น
สวยงามจริงๆท่านผู้ชมอลังการมากมาย
โรงเรียนที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะท่าตูมของเราก็มาร่วมแสดงผลงานนะคะ
ดูสิ ท่านผู้ชม เป็นอะไรที่อลังการยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ในเรื่องของ วิชาการของทางโรงเรียนเทศบาลท่าตูมด้วยนะคะ
เพราะงานมาได้เนี่ย ดูสิเขานำพริกสดมีผักมี
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของไปรษณีย์อำเภอท่าตูม
มะเขือมีพริก
นะคะ
โอ
ในส่วนขอ้งการ
ย <coughs> มาจัดมาตกแต่งให้ดูเกิดความสวยงาม
ขนส่งนะคะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ ไปรษณีย์ท่าตูมนะคะการส่งไปรษณีย์ใช่ไหมคะก็ได้จากหน่วยีงานของเราด้วยนะคะก็มา
โอ้ ย ตำบลหนองเมธ ไอเดียใดไอเดียใดท่านใดที่มีความสามารถมีความ
ให้ความร่วมมือนะคะในการจัดบูธแสดง
จัด
นิทรรศการ
สามารถนำมาตกแต่งให้เกิดความสวยงาม
ถัดไปน่าจะเป็นสินค้า
ชวนติดตามท่านผู้ชมมาดูสิ
นะคะของ ชาวอำเภอท่าตูมของพวกเรานะคะซึ่งสินค้า
บรรยากาศ โดยรวมๆสวยงามมากมายเหลือเกินนะท่านผู้ชม
เป็น น่าจะเป็น
คนที่มีความสามารถจัดบูธ
แนะนำให้
ตกแต่งรถตกแต่ง
นักท่องเที่ยวหรือคนที่มา
ให้ดูแล้วเกิดความสง่าความสวยงาม
ร่วมงานนะคะได้ร่วมชมความวิจิตรความอลังการและก็ความสวยงามของผ้าไหมไทยนะคะซึ่งเป็นผ้าไหม
โอ้ยสวยงามมากเลยท่านผู้ชม สวยจริงๆแต่ละคันแต่ละคัน
อำเภอท่าตูมและก็
ไม่สามารถเป็น
ซึ่งเป็นการทอด้วยฝีมือของชาวอำเภอท่าตูม
คันใด ที่จะสวยโดดเด่นไปกว่า
ของเรานั่นเองค่ะ
ใครเลย ล้วนแต่สวยงาม
ครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การเริ่มต้นขบวนตั้งแต่ลานขบวน
ทุกๆคันทุกๆตำบล ไอเดียแต่ละท่านความสามารถแต่ละท่านเนี่ย
และตอนนี้นะครับก็ ได้รับความร่วมมือจาก
ประดิษฐ์ประดอยออกมาเกิดความสวยงามอลังการ
องค์กรปกครองท้องถิ่นรวมถึงประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอท่าตูมและ
อย่างยิ่งทีเดียวนู่นด้านหน้านู่นก็เป็น
ของเรานะครับก็
บริเวณ
ผู้ที่ดำเนินรายการพิธีกรนะครับจึงจะแนะนำตัวให้กับทางท่าน
ประกอบพิธีเปิดงานดูสิ อำเภอท่าตูมมี
นักท่องเที่ยวต่างๆได้รับทราบนะครับซึ่งจะได้มีชุดอีกหนึ่งชุดนะครับ
กี่ตำบลก็นำมา จัดงานยิ่งใหญ่เหลือเกินท่านผู้ชมยิ่งใหญ่มาก
ท่านพิธีกรท่านที่มาถึงนะครับกับผมนะครับคุณครูมนัชชัยยั่งยืนคุณครูโรงเรียนเทศบาลท่าตูมครับ
ส่วนด้านสนามก็แข่งกันไปส่วนตอนนี้ก็
ค่ะดิฉันนางอภิญญาพงศ์บุตรค่ะคุณครูโรงเรียนเทศบาลท่าตูมค่ะ
ทำพิธีเปิดประกอบพิธีเปิดไป สวย
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวประนอมรังสีครูโรงเรียนเทศบาลท่าตูมค่ะ
นี่ เห็นไหม อลังการมากท่านผู้ชม
ครับแล้วกระผมนะครับนายชัดชัยศรีสวัสดิ์นะครับก็ครูโรงเรียนท่าตูมครับผม
ครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านพิธีกรนะครับ
ใช่ไหม
ในส่วนของพิธีการได้ดำเนินการนะครับนายพิชิตชัยแสงจันทร์แล้วก็นางสาวดวงสุดาอานนท์นะครับท่านได้ดำเนินการในช่วงพิธีต่อไปครับ
สวยงาม ประชากรมาเยอะพี่น้องมาแยะมากมายก่ายกอง โอ้โหคุณผู้ชม ช่วงนี้ให้เป็นช่วง พิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนาะส่วนสนามก็แข่งกัน นี่แหละคือแต่ละพื้นที่แต่ละสนามก็จะมีการ จัดงานเปิดงานนั้นจะแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ กับพิธีกรนะครับท่าน ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
อย่างนี้ก็ที่แข่งก็แข่งไป
ครับ
ส่วน
พี่น้องชาว
ด้านนี้ก็ประกอบพิธีเปิดก็เปิดไปนะครับ
นักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับที่เดินทางมา
ก็จะทำเป็นกิจกรรมยิ่งใหญ่มากมายเหลือเกินในอำเภอท่าตูม
ชม ประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานของจังหวัดสุรินทร์ที่ได้
สวยงาม ตอนอยู่ไกลๆมาดูไม่ได้ดูสวยแต่พอดูใกล้ๆแล้วโหท่านผู้ชม
สนามแข่งเรือเป็นลำดับ 2ของประเทศนะฮะที่มีการจัดพื้นที่ในการแข่งเรือได้
มันยิ่งใหญ่ สวยมากเลย
มาตรฐานที่สุดนะครับ
ดูสินำผลไม้นำพืชผัก
ต้องขอสวัสดีชาวอำเภอท่าตูมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่นะคะที่มาเยือนอำเภอท่าตูมของเราในวันนี้นะคะ
มาประดิษฐ์ประดอย ตกแต่งให้ดูเกิดความสวยงาม นี่แหละพื้น
ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประเพณีของชาวอีสานบ้านเรานะครับ
แนะนำตัวเลยดิฉันนางสาวดวงสุดากาหลงค่ะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ค่ะ
สวยงามมากทีเดียว
สวัสดีครับผมพิชิตสายแสงจันทร์ครับสจพิชิตครับสายแสงจันทร์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เขต1อำเภอเมืองสุรินทร์ครับสวัสดีครับ
วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มีโอกาสได้มาเป็นพิธีกรนะคะที่ยิ่งใหญ่ ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับงานประเพณีแข่งเรือยาวของอำเภอท่าตูมของเรานะคะ
แล้วก็ที่ถือว่าเป็นพ่อเมืองนะครับที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีผู้เกียรติพันธ์
แต่ละคันแต่ละคันนะสวยงามเหลือเกินเกินคำบรรยายท่านผู้ชม
ค่ะ
ไอเดียแต่ละท่านสุดยอดเลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับขณะนี้ท่านเดินทางเกือบจะถึงหลักกิโลเมตรที่0ละ
สุดยอดจริงๆ
ใช่ค่ะ
หลักกิโลเมตร0ก็ที่อำเภอท่าตูมนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะในส่วนของจังหวัดสุรินทร์เรามีพิธีการทำบุญตักบาตรนะคะเป็นธรรมเนียมประเพณี
นำพืชผักสด มาประดิษฐ์ประดอยมานำ
ที่มีปฏิบัตินะคะทุกเช้าวันเสาร์นะคะก็จะ
ภา เช่นหวด
มาแต่เช้า
มีการ
นึ่งข้าว
นุ่งผ้าไหมนะคะแล้วก็ตักบาตรกับช้างนะคะท่านผู้ว่าราชการก็ได้
กระด้งฟัดข้าวหลากหลาย ผ้าไหม พื้นบ้านโอ้ยจิปาถะนำมา
เรียกว่านำทำกิจกรรมในส่วนนั้นนะคะแล้วก็ได้เดินทางมาที่อำเภอท่าตูมแห่งนี้มาชมความยิ่งใหญ่นะคะของประเพณี
เพื่อที่จะตกแต่งให้ดูเกิดความสวยงามอลังการ เยี่ยมจริงๆท่านผู้ชมสวยงามมากมาย
แข่งเรือยาวสี่ถ้วยพระราชทานของอำเภอ
โอเคท่านผู้ชมคงเก็บภาพบรรยากาศ
ท่าตูมของเรานะคะ
ไว้แต่แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้เดี๋ยวจะ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเมื่อช่วง
ติดตามชมแต่ละคลิป
7 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
แต่ละช่วงต่อไปนะครับ
ก็คงจะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยท่านนายอำเภอรองรักจงมูลศาสตร์ในอำเภอท่าตูมสุรินทร์นะครับ
โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ
ซึ่งมีการปล่อยขบวนตั้งแต่ลานกำบงสวายเทศบาล ตำบลท่าตูมกำบงสวายมีตำนานเยอะนะ
มีตำนานเยอะมากใช่ไหมคะ
ถ้าจะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องราวเรื่องการแข่งลงแข่งเรือนี่มีตำนานมาเยอะเลย
ค่ะ
นะฮะในการที่จะเรือที่จะไปตกจุดนั้นจุดนี้ได้ยังไงลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยายังไงนี่มันเริ่มต้นจากที่นี่ด้วยก็ว่าได้
อย่างนั้นเลยใช่ไหมเรียกว่าเป็นตำนาน
นะครับ